ไอ้ย่าครับมันมีข่าวมาประมาณว่าเวลาเราไปออกงานตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเราคิดค่าตัวเป็นแสนชั่วโมงละแสน
อ่ะ ต่างจังหวัด ต่อละชั่วโมง
แสน
เป็น
หนูอยากจะบอกว่า ถ้าเป็นเลขหรือว่าเบอร์ในภาษาไทยหนูไม่รู้อ่ะ
เออ
หนูไม่รู้ว่าแสนหนึ่งคือมูลค่าเท่าไหร่
เอ่อ
อ่า
หกหลักครับหกหลัก
หกหลัก
อืม
ten thousand ไม่ถืออันอันอันนั้นคือน้อยมากเลยนะคะหมื่น หนึ่ง ten thousand
ten ten thousand per per ชั่วโมงนะ
ten thousand
อืม
ฮะ
per hour
ไม่ไม่ถึง
อืม
ไม่ไม่แต่แต่หมื่นหนึ่งมันน้อยนะคะไม่ไม่ไม่ใช่หมื่นไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ถึง
อืมนั่นแหละมีกระแสข่าวออกมาอย่างนี้รู้สึกไงบ้างคะเวลาไปออกอีเวนต์ตามต่างจังหวัด
เอ่ม ต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็จะแพงกว่าในกรุงเทพด้วยการเดินทางแล้วก็เอ่อการที่แบบ ใช้เวลาในการทำงานเยอะกว่าแต่แต่โหไม่มีใครจ้างหนูมั้งคะถ้าถึงขนาดนั้น
เขาบอกว่าเรากับพี่ณเดชน์อย่างเงี้ยจะเป็นแบบว่าคิดเป็นชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยเป็น rate เป็นแบบ
เป็นชั่วโมงเหรอคะ
rate ละแสนอะไรอย่างเงี้ย
อืมเท่าที่หนูเข้าใจแม่จะคิดอืมตามแบบเอ่อสิ่งที่ต้องทำในงานมากกว่าค่ะ
อืมแต่คุณแม่ดูแลเรื่องค่าตัวอย่างนี้ตลอดเลย
แม่แล้วก็ทางช่อง
อืม
คืองานทุกอย่างต้องผ่านช่องอีกรอบหนึ่ง
เออ
สำหรับตัวเรางงไหมครับที่โดนจับตาเรื่องค่าตัวเวลาไปออกงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็อันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบคนถามบ่อยอยู่แล้วค่ะ แต่หนูก็ไม่ค่อยรู้ แต่แค่รู้ว่าต่างจังหวัดราคาแพงกว่าในกรุงเทพแค่นั้น
เรียก
ใช่ค่ะแล้วมันใช้เวลาทั้งวัน เราเราต้องแบบเบียดคิวละครบ้าง
ดาราหลายคนคือแบบไม่ค่อยกล้าพูดถึงเรื่องค่าตัวเพราะกลัวภาษีอะไรเงี้ยเรากลัว
หนูจ่ายภาษีตามที่ต้องจ่ายถูกต้องหมดค่ะ
สำหรับตัวน้องญาญ่าเองคือเวลาไปงานต่างจังหวัดเงี้ยเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวหรือว่าทำงาน late อะไรเงี้ยเราคิดค่าตัวเพิ่มไหมครับ
เออ ไม่ไม่ค่ะอันนี้อันนี้ถ้าเป็นแบบการที่เขาคุยกันเรื่องค่าตัวทางช่องจะเป็นคนคุยอยู่แล้วค่ะก็ไม่ไม่เคยมีอะไรผิดพลาดเลย
โดนจับ
เออ
อ๋ออ่ะโดนจับตามองเรื่องค่าตัวแบบนี้กลัวเจ้าของงานอีเวนท์ที่เขาจะจ้างเราจะเข้าใจผิดไหมครับเออ
จะไม่กล้าจ้างไหม
ก็ไม่นะคะแต่ เขาก็ยังไงเขาก็โทรมาเช็คที่แม่อยู่แล้ว
พี่ณเดชน์มีปรึกษาเรื่องนี้ไหมครับเพราะว่าพี่ณเดชน์ก็โดนข่าวแบบนี้เหมือนกัน
ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบไม่คุยกันใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องเงินเป็นเซนซิทีฟไม่คุยกับใครอยู่แล้ว
แต่ช่วงนี้ดาราหลายคนก็มีแบบข่าวแบบจะขึ้นค่าตัวอย่างเงี้ยเรามีคิดจะขึ้นค่าตัว
ตอนนี้เหรอคะไม่ไม่ขึ้นไม่น่าจะขึ้นหรอกค่ะก็แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่เห็นว่าแบบอะไรเหมาะสมอะไรควรก็ตามนั้นแหละค่ะ
สำหรับตัวญาญ่าเครียดไหมครับเรื่องนี้ที่แบบคนจับจ้องเรื่องเงินของเราเวลารับงานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามองเป็นเรื่องปกติ
หนูหนูไม่ค่อยหนูไม่ค่อยซีเรียสเรื่องถ้าแบบ
เออ
ไม่ไม่คิดค่ะ